มาดูอาการเสียในลักษณะต่างๆของเมนบอร์ด Computer PC กันบ้างนะครับ ในส่วนของ PCH นะครับ ที่เราต้องตรวจสอบว่า โอเค เราชัวร์ว่า PCH เสีย 100% นะเราเช็คตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของ PCH เสียนะครับ ที่ผมกากบาทไว้นี่ เช็คแล้วว่า PCH มันเสียนะครับ 1 ก็คือเช็คจาก C บนหลัง PCH นะครับ เดี๋ยวมาสรุปกัน โอเค ถ้าเราวัดย่านไดโอดนะครับ วัดเย็นไม่จ่ายไฟเข้าระบบนะครับ เอาสีดำจากที่ ground นะ แบบนี้นะครับ แล้วก็มาจับที่ C บนหลัง PCH ครับ มันจะมี C ตัวเล็กๆอยู่นะครับ เราจับที่ C บนหลัง PCH นี้โอเค ถ้ามีค่าไดโอดเนี่ย 0 0.000 โวลต์น่ะหมดเลยนะครับ แบบเนี้ยแสดงว่า PCH ช็อต 100% นะครับ นี่คือจุดเช็ค เอาง่ายๆก็คือเราเช็คที่ C บนหลัง PCH นะแบบที่ 1 นะครับถ้า C บนหลัง PCH เนี่ยวัดย่านไดโอดแล้วขึ้น 0.000 โวลต์หมด โอเคครับ PCH ช็อต 100% อันนี้แบบที่ 1 นะครับ แบบที่ 2 ก็คือตำแหน่งของคอยหรือ L ที่ใกล้ PCH นะครับพอค่าไดโอดได้ 0.00 โวลต์แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดไม่ติด PCH เสีย 100% นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากวัดให้ชัวร์ว่า PCH เสียจริงๆ ก็คือเครื่องมันจะเปิดไม่ติดใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะจ่ายไฟเข้าระบบได้เลย โดยจ่ายไฟเข้าตรงตำแหน่ง power supply ATX นี่นะครับตำแหน่งนี้อ่ะเราป้อนไฟจาก power supply เข้าไปนะครับ โอเคจ่ายไฟให้กับส่วนของ CPU ไปเลยนะครับ ทีนี้มันจะ on เครื่องไม่ได้นะครับ ถ้าเราเปิดเครื่องโอเคนี่ผมเปิดเครื่องนะครับ โอเค อันนี้เปิดเครื่องแล้วมันจะเปิดไม่ได้นะครับ กด on ไม่ได้ ถ้าเราวัดไฟที่สวิตช์อาจจะมีแต่ on ไม่ได้ ถ้า on ไม่ได้เราบังคับ on ครับเดี๋ยววัดเป็นย่านบนไป การบังคับ on ก็คือเราเอาแหนบนะครับ มาคีบส่วนของ power supply นะครับ ตรงตำแหน่งของ PS on กับกาวเข้าหากันแบบนี้นะครับ บังคับ on ให้เครื่องมัน on ไปเลย แล้วก็เอาอินฟราเรดจับนะครับ ว่าตัวไหนมันร้อน ถ้ามันช็อตจริงๆ มันต้องมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับ เครื่อง on ไม่ได้เราก็บังคับให้ on นะครับเนี่ยที่ on ตรงนี้นะปุ๊บนี่จิ้มเข้าไปเลยนะครับ พัดลมของ power supply ตัวนี้จะหมุนเห็นไหมครับ หมุนแหละ อันนี้เป็นการบังคับ power on นะครับ แล้วก็เอาอินฟราเรดมาจับเลยครับ ว่าตัวไหนมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ผมบังคับ on นะครับ เอาสีดำคีบกับที่กาวให้ power supply หมุนก่อนนะครับ พอหมุนแล้วมาส่องดูนะครับ ความร้อนเกิดขึ้นตรงไหน แน่นอนครับ ความร้อน มันต้องเกิดขึ้น บนตำแหน่งของ ชิป PCH นะครับ กรณีที่2เนี่ยเป็นการช็อตในลักษณะที่Super I/O เนี่ยมันช็อต ถ้าเราจ่ายไฟจาก supply เราจะใช้อินฟราเรดจับดูได้เลยว่ามีความร้อนเกิดขึ้นตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผม เสียบ supply แล้วนะครับ แต่ยังไม่ on นะครับ แล้วก็ส่องดูความร้อนที่เกิดขึ้นได้เลยนะครับ ว่าความร้อนเกิดขึ้นตรงไหน อินฟราเรดช่วยเราได้นะครับ ความร้อนเกิดขึ้นตรงตำแหน่งนี้นะครับ ประมาณ 70 องศา ซึ่งเป็นความร้อนที่เกินไปนะครับ ตรงตำแหน่งนี้ก็คือ Super I/O นะครับ Super I/O มีความร้อนขึ้นสูงแบบนี้ช็อต 100% นะครับ